และตอนนี้นะครับแมนก็อยู่ที่บ้านของแกงส้มครับ โอเคครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อครับวันนี้นะโอ้โหทุกคนมากันเยอะมากๆนะครับให้กำลังใจลูกชายคุณพ่อครับ
ใช่ครับ
คุณพ่อคิดว่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรมาให้กำลังใจเขาบ้างครับ
มีครับวันนี้พวกเรามากันเยอะเยอะแยะมากเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้รู้สึกว่าแกงส้มเนี่ยจะ แสดงเกินร้อยเลยนะครับได้ข่าวมาว่าสู้เต็มที่ซ้อมเต็มที่
ครับ ครับ
วันนี้พวกเราขอส่งใจให้แกงส้มทุกคนเลยใช่ไหม
เย้
แกงส้มสู้สู้
แกงส้ม
สู้สู้แกงส้มสู้สู้
เอาละฮะ ผมว่านะครับ เดี๋ยวเรานะครับส่งเพลงให้กับแกงส้มหน่อยดีกว่านะคุณพ่อครับ
เอาได้เลยครับ
เริ่มเลยครับ รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you.